โอ้
ถอกลงแล้วพี่น้องถอกลงแล้ว
หลายเนาะทุกคนเนาะ หลายอีหลี
ว้าว
นี่เป็นครั้งแรกของน้องลี่ที่เห็นโรงงานน้ำตาล
ควันกลุ่มเลยนะพี่น้องเนาะ
เออ เออ ตัวเอียงกัน เห็นโรงงานน้ำตาลอยู่ที่ประเทศไทย
ว้าว ว้า
ต้องขอขอบใจเอฟ
ว
ซี อีกครั้งหนึ่งเด้อเนาะที่ส่งคลิปมาแนวแปลกๆให้น้องลี่ได้ศึกษาอยู่ตลอด ป๊าด อ้อยลงแล้วทุกคน
อ่า ก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี อ่าใจดีฝั่งไทยเนาะที่ส่งคลิปมาให้
พี่เอฟ ซีสังเกตเบิ่งน้องลี่ตอนนี้
สาวบัวพาได้ reaction เนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เริ่มค่ำเข้าค่ำ
สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อจ้า มื้อนี้เนาะก็มาพบกับสาวบัวผาผู้เก่าผู้เดิมเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องที่ช่องสองสาวลาว เชโน มื้อนี้เนาะอากาศทางฝั่งลาวกับ กะ อ่าก็ร้อนหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะกะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศกำลังค่อยค่ำลงแลงเนาะอากาศก็สิสิเย็นๆลงหน่อยหนึ่งจากอ่าตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง แบบว่าอากาศมื้อนี้ก็แบบค่อนข้างบ่ค่อยมีลมเลยเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นแบบอากาศตึ้งเลยเนาะ ก็ร้อนหั้นแหละเนาะพี่น้องก็ มื้อนี้เนาะสาวบุภาก็สิมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเป็นการ reaction อ่ารับชม เบิ่งโรงงานผลิตน้ำตาลเป็นครั้งแรกของสาวบุภาเนาะเป็นอ่าโรงงานผลิตน้ำตาลทางฝั่งไทยเนาะคลิปนี้สาวบุภาก็ได้นำมาจากน้องลี่สาวลาวเนาะก็ เป็นเทื่อแรกเทื่อทำอิฐเนาะสาวบุภาก็บ่เคยเห็นโรงงานผลิตน้ำตาลจักเทื่อพี่น้องเป็นการผลิตน้ำตาลจากอ่าอ้อยเนาะก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะคลิปนี้เนาะก็สาวบุภาก็สินำมาอ่า reaction ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าโรงงานน้ำตาลเป็นแนวใดแล้วก็เพิ่นใช้อ้อยหลายบ่เนาะในการที่จะผลิตน้ำตาลเนาะคลิปนี้เรามาเบิ่งพร้อมๆกันเลย อ่าเอาเป็นว่าแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาวต่อไปสาวบุภาก็สิพาไปรับชมรับฟังคลิปอ่าผ่านการ reaction พร้อมๆกันเลยไปกันเลย โอ้
นี่ทุกคน
เปิดมาก็เป็นพวงเป็นพวงเลยนะพี่น้องเนาะ
เพิ่นมากันเป็นคันรถเลยได้เนาะ คันรถบักใหญ่ๆเนาะรถบักหลายๆรุ่นคันใดก็คือว่าเต็มคือว่าล้นเนาะ
ว้า ว อ้อยเต็มรถนะพี่น้องเนาะ อ้อยเต็มรถเลยเพราะว่าเพิ่นสิเอามาเฮ็ดน้ำตาลเนาะพี่น้อง
อืม
นี่โอ
ต้องได้มีการเรียงคิว
้ พี่น้องอ้อยล้นรถเลย
ป๊าด
อันนี้รถหยังเนาะสาวบุภาคือบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง
เต็มคันรถเนาะกว่าสิได้มาเป็นน้ำตาลให้เรากิน ซุมื้อนี้ทุกคน
เพื่อสิได้มาเป็นน้ำตาลให้เรากินก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ทุกคนสังเกตเบิ่งก้านมันสิยาวๆได้เนาะบ่ได้สั้นคือที่น้องลี่เคยพาอ่ารถตัดอ้อยหั้นเนาะ
ว้าว สมุภาก็อยากสั่นงอกแงกเลยพี่น้องจักเป็นจั่งใดเนาะอาการช่วงนี้
นี่ โอ้
อาการมักกำเริบเนาะพี่น้อง ว้าว อ้อยเพิ่นก็กำลังเลียงเข้าไปในโรงงานเนาะ
โอ้ย มีบ่อนลำเลียงอีก
เออคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นเอาเข้าเทื่อละท่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ย
อ๋อ
อันนี้
โอ้ เอาใส่สายพานลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
รถเพิ่นบางคันเพิ่นยกได้มันก็เพิ่นก็จะยกเลย
อืมคักอีหลีพี่น้อง
โอ้ มันเลื่อนไปเนาะ มันเป็นสะพานเลื่อน้เนาะทุกคน
โอ เพิ่นบ่ได้แกะเสือกออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> แต่ว่าค่อยอีหลีเดะนี่นี่ อืม
อ้าแต่เพิ่นสิได้มาเป็นเม็ดน้ำตาลก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แบบว่ามีหลายขั้นตอนเนาะ
ครั้งแรกของน้องลี่ที่เห็นแบบนี้ นี่รถคันนี้เพิ่นยกแล้วทุกคน โอ้ โอ้
ถอกลงแล้วพี่น้องถอกลงแล้ว
หลายเนาะทุกคนเนาะ หลายอีหลี
ว้า ว ควันกุ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เป็นครั้งแรกของน้องลี่ที่เห็นโรงงานน้ำตาล เอ๊ะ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 อือตัวอีหยังตาย เห็นโรงงานน้ำตาลอยู่ที่ประเทศไทย
ว้า ว ว้า
ต้องขอขอบใจเอฟ
ว
ซี อีกครั้งหนึ่งเด้อเนาะที่ส่งคลิปมาแนวแปลกๆมาให้น้องลี่ได้ศึกษาอยู่ตลอดป๊าดอ้อยลงแล้วทุกคน
อา ก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี อ่า ใจดีฝั่งไทยเนาะที่ส่งคลิปมาให้
พี่เอฟซีสังเกตเบิ่งของน้องลี่ตอนนี้อากาศก็
สาวบัวพาได้ reaction เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
เริ่มค่ำเข้าค่ำเข้าแล้วทุกคนมันค่ำไวอีหลีอืมป๊าดยกสูงปานนั้นแล้วมันยังบ่ลงทุกคน
อ๋อ
มันค้าง
ต้องใช้
อืม
อ๋อ
มีแนวมากวดลงอีกเดะ
ต้องใช้แนวกวดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ต้องใช้รถยู้ลงอีกเนาะ มันบ่อยากลงเด้พี่น้อง มันหลายมันแน่นเนาะ
นี่ทุกคนอันนี้เพิ่นใช้อิหยังตัดอ้อยตัวนี้น่ะก็ฝากที่
อ๋อ
เอฟซี คอมเมนต์น้องลี่เด้อเนาะ
ยกขึ้นบ่สูงๆเนาะ
มัน เป็นท่อนยาวๆออกมาเลยได้ อ้อยตัวนี้มันบ่ได้เป็นท่อนสั้น คือที่น้องลี่พา เอฟ ซี เบิ่งหั้นเนาะ จะมีรถกวดลงอีกทุกคนป๊าดรถคันใดก็พู้นน่ะ คันใดก็แก้มาเป็นจนล้นเนาะ
อ๋อ
บักหลายๆคันเลย
ใส่เลย ใส่อันนั้นมือ มือรถกวาดลงอีกเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ไผมันสำบายเนาะสิปลูกอ้อยหลายๆไร่ก็มีรถ มีรถ เก็บ มีรถปลูก มีรถหยังจบดีเนาะทุกคน บ่ได้ใช้แรงงานคนที่
ประเทศไทยเพิ่นก็แบบว่าพัฒนาขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ปลูกแบบหลายๆก็ได้
อืม ครั้งแรกเนาะพี่น้องครั้งแรกที่สาวบุภาได้มาเห็นโรงงานผลิตอ่าน้ำตาลเนาะผลิตน้ำตาลจากอ้อยเนาะ น้ำตาลนี่ก็จักเพิ่นผลิตจากหยังแหน่เนาะสาวบุภาก็ ยังบ่เข้าใจแล้วก็ยังบ่รู้ปานใดเนาะก็ต้องขออภัยนะพี่น้องเนาะ หนึ่งมานี่ก็น่าสิจากอ้อยจากอ้อยแล้วก็จากหยังอีกพี่น้อง ที่มันหวานเนาะ กันส่วนหลายมันจะมีแต่จากอ้อยนี่แหละเนาะ เพราะอ้อยเป็นประเภทที่หวานนะ น้ำอ้อยบัดน้ำตาลทรายเด้อจ้ะพี่น้องน้ำตาลทรายขาวเด้อจ้ะเนาะ
แผนกไทยแผนกลาวเนาะ
คักอีหลีเนาะพี่น้องคักอีหลีเนาะ
อ้อยรถตัดหั้นอ้อยที่แบบเป็นท่อน
อ่าสาวบุภาก็เคยเห็นนี่แหละพี่น้อง
รถ เกี่ยวหั้น เพิ่นสิเอิ้นอ้อยรถตัด
เพิ่นก็เทลงเทลงเลยเนาะเอารถมาจุใส่เนาะ
โรงงานเขาเจ้าต้องการแนวนั้น
เอาก้นรถมาจุใส่แล้วก็แบบว่าถอกลงเลยพี่น้องเนาะ
อื ม
ถอกลงแล้วก็มีบ่อนลำเลียงพร้อม
อ้อยยาวๆนี้บ่แน่ใจว่าแม่น
มีบ่อนถอกพร้อม
น่าจะแม่นคนตัดเอาเองเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอ้อยรถตัดมันสิเป็นท่อน
อ๋อควันกุ้มๆเลยพี่น้องเนาะ หลายแฮงอีหลี
ครั้งแรกครั้งแรกของสาวลาวที่ได้เห็นทุกคน
สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลย
ก่อนอื่นหมดเนาะผู้ใดที่บ่มักคลิปแนว reaction ก็ต้องอ่ากดผ่านคลิปนี้ไปได้เลยเด้อเนาะเพราะว่าน้องลี่ก็เบิ่งเอาเพื่อเป็นความรู้เนาะแนวทางการ ใช้ชีวิตเนาะทุกคนบางทีอนาคตอาจจะได้เฮ็ดปลูกอ้อยก็มีเด้อเนาะบ่แน่เนาะชีวิตของคนเรา มีบ่อนยกอัตโนมัติอีกเนาะทุกคนเนาะ ว้า
อืม
อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อกันจั่งใดเด้อทุกคนเด้อเนาะผู้ใดที่เป็นเจ้าของสวนอ้อยได้ไปขายอ้อยและได้มาเบิ่งคลิปน้องลี่ก็คอมเมนต์เพื่อเป็นความรู้ให้น้องลี่เด้อเนาะเพิ่นรับซื้อกันจั่งใดเนาะอยู่โรงงานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะอ้อย
สุดยอดเลย ตะกี้เฮือนสาวบุภาก็มีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ขายเพิ่นซื้อจั่งใด คอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อ
ตะกี้เฮือนสาวบุภาก็มีอยู่เนาะต้นอ้อยต้นอ้อยแบบว่าอ้อยกินหวานแบบนี้เนาะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันได้
โอ
มันดับเลยเนาะมันตายไปเลย
้
แบบว่าเดินเฮือนก็บ่กว้างนะพี่น้องปลูกแล้วมันก็
บ่แม่นจำนวนน้อยๆเนาะทุกคนเนาะ
มันขยายบ่ได้เนาะเที่ยวแต่ตัดกินแล้วมันก็ตายเบิด
อ้อยค่ะ แบบ
<laughs> แซ่บเนาะพี่น้องอ้อยก็เนาะ
หลายร้อยคันรถพู้นแหละน้องลี่คิดว่าเนาะเอามันเลี้ยงคิวกันแบบ
แต่ว่าหลายแฮงอีหลีเนาะพี่น้องอันนี้เนาะ หลายแฮงหลายแฮงอีหลีหรอแบบว่า
บ่แม่นหลาย คันรถสามารถเป็น
เป็นรถไมคโครไมคโคร
หลายสิบ
เป็นรถสิบล้อสิบล้อเลยเนาะ
รถ หลายสิบรถว่าซั่นซะเนาะทุกคนเนาะที่แบบมาเลียนคิวหั้นนะ ห้าสิบห้าร้อยคันนี่บ่อยู่แล้วเนาะ แต่ละมื้อเที่ยวเข้าเที่ยวออกสู่โรงงาน รถก็เลียนกันอยู่เนาะทุกคนเนาะเลียนคิว
อ๋อ รถก็มาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
อ้อยลง
รถก็มาเรื่อยๆเนาะรถอ้อยเนาะ จอดอยู่ทางภูบักกะลายพี่น้อง อ๋อก็สุดยอดเลยเนาะ คักอีหลีคักอีหลีพี่น้องคักอีหลีเนาะ โรงงานผลิตอ้อยว้าวพี่น้อง ป๊าสิบสองล้อเพิ่นว่าเนาะ ป๊า จ้ะ สุดยอดเลยพี่น้อง ป๊าจ้ะ คักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะคักแฮงอีหลี อ่าแต่สาวบุภาก็หาสิเคยเห็นพี่น้อง อลังการขนาดนี้ผมว่าพี่น้อง กาสาวบุภาก็เคยได้ reaction ไปอยู่เนาะรถตัดอ้อยเนาะแต่ว่าโรงงานผลิตน้ำอ้อยเออบ่แม่นโรงงานผลิตน้ำตาลเนี่ยเนาะสาวบุภาก็ยังบ่เคยได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
ก็แบบเจ๋ง ล้นเนาะทุกคนเนาะเป็นตาเบิ่ง คุณน่ะ เบิ่งรถ
ยังบ่ได้เคยได้เห็น reaction แล้วก็ยังบ่ได้เคยได้เห็นเนาะ
บ่แม่นน้อยๆคันเลย
อือคักอีหลีพี่น้อง
รถคันนี้เจ๋งกว่าหมู่รถคันนี้
อา ต้องหลั่งไหลมาเรื่อยๆเนาะอ้อยของเราเนาะ
เอา
ถอกลงแล้วพี่น้องถอกลงแล้ว กำลังถอกลงแล้วป๊อ
สุดยอด
คือแบบรถถอกดินเลยเนาะพี่น้องเนาะถอก
แฮงอึดตึบเลย เดี๋ยว
เพิ่นก็สิมีรถกวดลงพร้อมเนาะกวดลงเด้ มันบ่ไหลลงก็ต้องหารถกวดเนาะ กวดลง โอ้เพื่อสิได้กินน้ำตาลเราก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะ อืม คอยขึ้นยกขึ้นทีละน้อยทีละน้อยเนาะรถเพิ่นก็เนาะ
คุณน่ะ ลงไปอย่างแฮง
ก็ได้จบไปแล้วนะพี่น้องการ reaction คลิปโรงงานอ่าผลิตน้ำตาลของเราเนาะการลำเลียงน้ำตาลเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากน้องลี่สาวลาวเนาะและก็สาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี เนาะที่ส่งคลิปมาให้สาวบุภาได้นำมา reaction เนาะก็แบบว่าสาวบุภาเห็นคลิปนี้แล้วก็แบบอลังการมากๆเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวบุภาเองก็บ่เคยเห็นโรงงานผลิตน้ำตาลจักเทื่อเนาะและได้มาเห็นคลิปนี้เนาะในโรงงานผลิตน้ำ อ่าตาลเพิ่นก็ได้ใช้อ้อยอย่างมหาศาลเลยเนาะพี่น้องแบบว่าเป็นคันรถสิบสองล้อเป็นคันเป็นคันแบบว่า ตุนมาเรื่อยๆเนาะเตรียมมาเรื่อยๆมาเตรียมจอดเตรียมจอดนะคันนี้เทลงแล้วก็คันหน้าก็มาอีกเนาะก็แบบว่า หลายมากๆเลยเนาะรถอ่า รถอ้อยของเราที่เพิ่นได้อ่า ไปเอาเอาอ้อยมาเพื่อที่จะมาผลิตน้ำตาลเนาะ ก็แบบว่าคักอีหลีเนาะพี่น้องเนาะสาวบุภาเห็นก็แบบว่า โอ้มันสุดยอดมากๆเลยพี่น้อง แบบว่าเพื่อที่เราจะได้กินน้ำตาลแต่ละเม็ดนี่มันก็บ่ได้แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะก็แบบว่ามีหลายขั้นตอนเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่าปลูกอ้อยตัดอ้อยเนาะเพื่อปลูกอ้อยเลี้ยงอ้อยเพื่อสิให้มันใหญ่มาแล้วก็มาตัดแล้วก็มาเข้าโรงงานผลิตเพื่อสิทำการผลิตแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเพื่อสิในการอ่าขนส่งอ้อยอีกเนาะเพื่อสิได้ก็บ่แม่นง่ายและเพื่อสิได้ผลิตออกมาเป็นน้ำตาลให้เรารับประทานนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ในการอันที่จะเอาอ้อยลงเพิ่นก็มีรถรถกวดลงอีกเนาะสมมุติว่ายังรถขึ้นแล้วนะรถรถรถ เทอ้อยแล้วอ้อยบ่ลงเพิ่นก็มีแนวกวดอีกเนาะก็แบบว่าคักขนาดเพิ่นทันสมัยมากๆเลยประเทศไทยเนาะเพิ่นก็แบบว่าส่วนมากก็บ่ได้ใช้แรงงานคนเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวบุภาก็เคยได้อ่า reaction รถแบบว่ารถตัดอ้อยไปแล้วเนาะก็คักมากๆเลยเพิ่นใช้แต่อุปกรณ์ที่ทันสมัยเข้าในการอ่า อ่าทำการกสิกรรมเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ใช้แรงงานของเครื่องจักรเนาะบ่ได้ใช้แรงงานคนเนาะแรงงานคนส่วนน้อยเนาะพี่น้องใช้บังคับเครื่องจักรซื่อๆเนาะก็แบบว่าเป็นอิหยังที่แบบว่า แปลกใหม่แล้วก็สุดยอดมากๆเลยเนาะตามที่สาวบุภาเห็นทางฝั่งลาวเพิ่นก็ได้ปลูกอ้อยคือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังใช้แรงงานคนอยู่เนาะบ่ได้ อ่าเห็นแบบว่าเพิ่นใช้แรงงานที่แบบว่าเครื่องจักรอิหยังหั้นนะพี่น้องแต่ว่าแถวบ้านสาวบุภาก็บ่ได้ปลูกเนาะแต่ว่าแถวทางนอกแถวไกลๆพู้นแหละพี่น้องเพิ่นปลูกอ้อยเนาะเป็นสวนเป็นสวนก็ ก็บ่เคยเห็นเพิ่นตัดจักเทื่อเนาะพี่น้องเพราะว่าก็บ่แม่นบ้านตัวเองเนาะก็เป็นบ้านอื่นเนาะก็เป็น ที่ที่ไกลออกจากหมู่บ้านสาวบุภาเนาะที่เพิ่นได้ทำการปลูกอ้อยน่าจะเป็นการปลูกเพื่อผลิตอ่าเข้าโรงงานแบบนี้แหละพี่น้องเนาะก็สุดยอดมากๆเลยเนาะ เนาะสำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาว เชโนเด้อและสาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบคลิปและบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวเนาะวันนี้สาวบุภาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายดีบ๊ายบาย